วัสดีค่ะพบกับช่องสาวกสินตอนนี้เรามาอยู่ที่งานแล้วนะคะ ฝนตก จื้นนิดหน่อย วันนี้เปิดฤดูกาลของสาวน้อยเพชรบ้านแพง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้าน้องจีจี้
ใช่ค่ะหนูเพิ่งแต่งตาได้ตาเดียวเองนะ
เอาเหรอ วาลิสเป็นยังไงบ้างลูก
สีสันหน้างานนะคะ คือจึ้งมาก
จึ้งมากเหรอ
อลังการที่สุด
ใครขายบัตร อีหลาขายบัตร ซื้อบัตรให้หน่อย
ไปถ่ายรูปแล้ว พี่ยงครับพี่ยงครับขอน้องถ่ายรูปด้วยด้วยหน่อย ครับเอาหมวกออกคุณ
แฟนๆที่รวมบอก รีบตัดสินใจซื้อตั๋วกันเข้ามาเลย
เอาขึ้นเป็นทหารแทน
จากเวทีของสาวน้อยเพชรแพงในค่ำคืนนี้ครับ
ขอบคุณครับ
อีกไม่กี่นาทีนะครับ
FC รุ่นจิ๋ว
อีกไม่กี่อึดใจรอเท่านั้น
2 บาทค่ะ
ก็จะเริ่มขึ้นแล้ว
สวัสดีค่ะซอ สวัสดีครับ
80ทอนเท่าไหร่
ดูตอนนี้ลูก
ปากกาอยู่ตรงไข่
เพราะว่าจะใส่ไปสอบ
ไปสอบ
ไปให้เลยนี่
ขอบคุณครับ
ให้เลยนี่
ซื้อบัตรมาค่ะ
เอาเขียนซื้อมาเที่ยวอะไรง่วง
ขอไปบัตรโซดาเด้อมาเด้อพี่น้องเด้อ
เอาแม่กับโฟนมาให้อีหลานนะ
ไม่ต้องใส่เลย
เอาบักกะโลมาให้อีหลานได้ไปโต้ง
โอ้ยข้างหลังคุณแม่กับลูกไก่คุณใส่อยู่
น้อยลำพูนโช เอาหรือว่าเขาเที่ยว
คนนิน
ไอเสื้อรุ่นนี้ใส่แล้วมีพุง
บัวมันตก
เห็นไหมคะ มันเป็นเส้นตรงนะ
กีฬารุ่นนี้รุ่นนี้เส้นตรงก็เห็นพุงมันปะ
แมนค่ะ
โอ้ใช่เถอะได้ได้
อุ้ยเราต้องไปเอาหมวกไหมอ่ะ
เนี่ย
ฝนตก
พี่ต้องเอาเสื้อผู้หญิงมาใส่หรือเปล่า
อันนี้เราจะลุ้น ลุ้นงัวหน่อย
มาเล่นพี่ต้มน้อง
ตอบยิบเจ้าสิ่งนี้
ขายบัตรขายบัตร
อ่ะแล้วเราเขียนยังไง
ต่อพิษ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 โอ้ยเราบอกฟัง เชื่อนะรุ่นนี้ใส่แล้วไม่มีพุงรุ่นนั้นมีพุงนี่เห็นไหมแบบนี้เขาเส้นตลอด
ฟ้าสตาร์สตาร์เขียนซื้อกันมาเจอห้องไหนรุ่น
พี่สวัสดีจ้า
ครับ
ของหนูก็ได้ไฟบัตรยากแต่ว่าลูกฝากบัตรให้ซัวแน่เขาต้องไปแล้วเขา
โอ้โหเข้ายากที่สุดแล้วค่ะงานนี้
เขายากบอก
เพราะว่า
ปีนี้แล้วแล้วเขาก็ได้ดิ
เพราะ
กาดก็ให้แล้วเขาเด้ปีนี้แล้วเขาเจ้าทำงานแบบนี้เลยนะ
เราสิว่าอันไม่เล็กน้อยๆเนี่ยเป็นแพ้ย่างด้วย
เด็กน้อยอันนี้เด็กน้อย
เด็กน้อยบ่นี่เด็กน้อยบ่
เราต้องไป
แม่ได้กุ้งมาจากบ้านไหน
ป้าตาบานป้าป่า
ตัวสมมติ
เอามาฝาก
ป้าป่าบ่
อ๋อ
ดูหน้าหน่อยบัตรเด็กแต่นะยาย
ฮะ
ดูหน้าลำเพลินโชว์หน่อย บัตรเด็กแต่หน้าแก่บอแมนบอกไว้แล้วบอกการไว้แล้วว่า
เสียงทำไม
ถ้ามีบัตรเด็ก
ถ้ามีบัตรเด็กแต่หน้าแก่มาก็คือวงสองนะ
ก็คือสมาชิกวงเรา
เสียงขึ้นดีแท้
เฮ้ยใช่แหละ
แตงโมแม่แตงโม
หอบเอาความฝันปวดอ่ะเว้ยองค์อิงหามป่วยเด้อแม่กำลังแหบมาเด้อเดี๋ยวนี้แหบมาแล้ว
แม่แตงโมเนี่ย
แตงมาแตงมาแตงมา
เออ
มืออื่นนักเลง
แตงมาโลกตะเตอ
ฝากถึงนักเลงกำมะลาใสนะครับแม่ใหญ่แป๋วจะไปปราบใครที่ไปมีเรื่องกับ
ดอกเหมย
ไอ้ดอกเหมยเมื่อคืน
ไปแล้วไปแล้วข้าเจ้าทำงานไว้3 ชั่วโมงจับได้แล้ว
มื่อนี้ก็ไปเฮ็ด
เออจับได้แล้ว
คลิปครับ ข่าวอาชญากรรม
บ่ได้หอดมือข่อยเลย
ถึงมานี่
ข่อยไว้ไปซาสางบ่หอดมือข่อยเลย
เย็บ เปียวไปดาเนาะพอไปถึงจับก่อน
เพิ่นถือจับก่อน
ที่หลายกัน
เว้ยฉันดา
พี่แป๋ว
ได้เดี๋ยว
เพิ่งออกคุกมาได้เสียเพิ่งออกคุก
เสียกันคนนะ40 บาทเสียกันคนเสียใส่เสียบ่เปียกได้เสียไหน
เราขายเจอกันฝนพร้อม พี่บ่าวอยู่ไหน
เจอกันคนขายด้วย
ผู้เบามาขายเสียง ผู้เบามาขายเสียง
มีตำรวจ
คือบริบัติ
พยายตำรวจที่เราอยู่ในมิวสิกเพลงอัน
ผู้ใหญ่อัน
อัน
อย่ามา
อย่ามาคุ้มเซิงอัน
ผู้ใหญ่อัน
เสียที่
นุ่มๆน้อย
สมๆนะน้อยๆหัวกะหลอกกะหลอก
ตะกี้ผมยาวเดี๋ยวนี้ผมสั้นน่ะ
เออ
เคยได้ยินเพลงอันเสือปุ๋ยนะแม่
เสื้อแหลมปุ๋ยบ่
เสือปุ๋ย ไม่เหมือนตำรวจเลยทุกวันนี้หนูยังคิดอยู่เลยว่าเขาเป็นตำรวจจริงเหรอเขาโกหกหนูไหมมันตัวหนูบอว่ามันเป็นตำรวจอีหลี อีหลี
แต่ว่าตอนนั้นเรากับผมหลายเนาะ ตอนนั้นนะ
แม่มันก็ย่อยถึงหลาพอดี
โอ้ยสังกะสี
ตกพอเศร้าตกแน่พอ
ไล่ออกเลย
โอม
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 งอนแล้ว
มันประหยัด
มั่นใจมั่นใจ
ยิงบอกกูไปเลยว่ามืออื่นพอนนท์ถวายเก่าหัววางสิ
แม่นค่ะพ่อนนท์ถวายเก่าหัวเด้อปู
เพิ่มเด้อจ้าปู
จากสอง
จากสองเป็นเก้าแล้วทุกคนไม่ต้องบอกพ่อนนท์
อ่า
เต้ยลาเสร็จเราค่อยพูดเราค่อยบอก
ดูที่คลิปช่อง พี่สอหนุ่มทะเบียนกับ
สาวกสิน
สาว
กับช่องนี้หุ่นช่องนี้เท่านั้น
พี่น้องช่องรักนี่
เอา
บอกเลยเสียนุ่น
รู้กันเท่านี้ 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 รู้กันเท่านี้
สามครั้ง
ถ้าปูให้โอกาสเฮาได้เรียนได้ลูกหลานได้แสดงได้โชว์อย่างสวยงามเปิดวงอลังการ เสียนนท์
หลายๆ เต็มสนาม
ถวายเลยเก้าหัว
ไอ้คนมาเบิ่งหลายๆเต็มสนาม
เต็มสนามอีหลา
พ่อนนท์อะไรนะพ่อนนท์ต้องทำอะไร
เสียหัวหมูเก่าหัวค่ะ
แต่ว่าอะไรเราจะยังไม่บอกเจ้าตัวนะ
ให้พนนท์แก้ผ่าน้
เก้าหัวนี่มืออื่นเจ้า
เตยล่า
เตยล่าแล้วเขาคอยบอกสุพนนท์บอก
แล้วสิแก้มือใดกันจะค่อยแล้วมาแก้
แต่ว่ามือนี้
แต่เราแต่งรักก่อนเพราะว่ากะจิแก้มือเอื้อนกะจิสั่งหัวหมูมาท่าน
เจ้าอีนี่เลยเจ้าล่ะน่าเช็ดกันยังไง
แต่โซ่อีหลาออกมา
ให้คนมาหลาย
หัวหมูเก่าหัว
ๆเอาแต่ว่าถ้าจะให้ศักดิ์สิทธิ์ก็คือเราต้องไม่บอกนะ
พวดจักบาทก่อนนะมา
เราต้องไม่บอกอย่าโพส
พ่อแมนพวดจักบาทก่อนนะมาฝนบ่ตกขึ้นนี่โอ้ยคิดน้ำผู้สิถวายหัวหมูเด้อ
ไม่เขายังสบายใจอยู่นะว่าเอ้ยสองหัว
สองหัว
ไม่ยาก
เออ จักบาทก่อนนะมา เศร้าเด้อฝนเอ้ยกันฝนบ่ตกก็ขึ้นยากน้ำพูน
มันไปหรือยัง
เจ้าอีหลีดิ
เออถ้าว่าควายลงอีหลีได้
ทัวร์ไหน ทัวร์ไหน ทัวร์ไหนเนี่ย